สวัสดีครับ มาเริ่มต้นที่บ้านพี่ชายฮะนี่ เขาทำไรนาส่วนผสมนี่ก็ปลูกละมุดไว้ฮะ ถัดไปก็ เป็น ต้นขนุนครับ นี่ก็ที่ต้นที่ตายนี่ก็ชมพู่ฮะชมพู่มะเหมี่ยว อันนี้ก็มะม่วงโชคอนันต์ครับ ก็มีกล้วยน้ำว้าแซม แล้วก็มีต้นสตอฮะ เริ่มให้ผลผลิตแล้วฮะ มีลูกเขยเป็นชาวใต้ครับ ต้นใหญ่เลยต้นสตอฮะนี่ต้นสตอ มีมะม่วงหิมพานต์มีมะละกอ นี่ก็สภาพคอกหมูป่าฮะเพิ่งจะขายหมูหมดไปเป็นชุดฮะ ก็คือมะละกอเอาไว้ให้กับ เก็บลูกสดโยนเข้าไปในคอกหมูป่านะฮะ ตรงนี้ก็เป็นปลักฮะปลักของหมูป่า <laughs> เล่นกัน คือเขาแทะต้น รอบๆต้นมะพร้าวจนแหว่งเลยฮะ เนี่ยฮะความซนของหมูป่าฮะ นี่ก็คือต้นมะพร้าวฮะอย่างงามครับ รอบๆก็จะเป็นกล้วยฮะ ปลูกมาประมาณ 4-5 ปีแล้วฮะยังไม่ขึ้นโคนเลยครับ สภาพงามมากฮะนี่ก็พามาใน สวนของพี่ชาย พี่ชายก็วันนี้จะดูดข้าวครับรถยังไม่มาสักที โอ้โห ไม่ยอมกินสักทีกล้วยสุกคาเครือแล้วฮะเนี่ย กล้วย เขาเรียกว่ากล้วย กล้วยส้มเขาเรียกกล้วยส้มนะครับ คล้ายๆกล้วยไข่ฮะมนๆแต่เวลากินแล้วออกเปรี้ยวๆฮะ แต่ก็ไม่ใช่เปรี้ยวแบบมะนาวฮะมันเปรี้ยวอันนี้กล้วยหักมุกครับวู้เครือ ใหญ่ เบลเลอร์เบอร์เทอร์เลยฮะ นี่ฮะกล้วยหักมุกครับ หักมุกก็จะเป็นเหลี่ยมๆนะฮะกล้วยหักมุก คือต้นมันอยู่สูงกว่าหัวนะฮะผมก็เลยต้องถ่ายลักษณะนี้ <laughs> ส่วนใหญ่กล้วยสูงหมดแล้วครับ โอ้แย่งกันสูงครับสูงยาวเข่าดีฮะ ต้นหนึ่งไม่ต่ำกว่า8 เมตร7 เมตรได้ครับได้เลยฮะได้เลยความสูงนะฮะ นี่ก็เป็นบ่อหลังคอกหมูป่าครับ ก็จะมีผักตบชวา ผักตบชวา แล้วก็ แถวบ้านมันจะมีผักอีกอย่างหนึ่ง ผมลืมไปแล้วผักปอด <laughs> บางคนก็เรียกผักปอด <laughs> ผักปอดก็จะต้นเล็กกว่า ผักตบชวาหน่อยฮะ นี่ก็ดอกเต็มเลยนะใครที่นิยมกินดอก ผักตบชวานี่อร่อยนะฮะต้มจิ้มน้ำพริกกินครับ เมนูล้ำค่าฮะเมนูเลอค่าครับ นี่ก็เป็นกล้วยตระกูลกล้วยหอมทองฮะ แต่ว่าไม่งามฮะในพื้นที่นี้ถ้าปลูกกล้วยหอมทองนี่สุดท้ายมันจะแคะแกนแงนไม่รู้เป็นไรครับ เขาเมื่อก่อนตรงนี้เคยเป็นนาก็เอานามา ทำเป็น ป่า ตรงนี้ก็จะเป็นหลุมฮะ หลุมเอาไว้ฝังสำหรับหมูที่เป็นโรคฮะ หมูป่า มีอยู่ครั้งหนึ่งฮะหมูป่าเนี่ยเราก็ต้องเอาอาหารป่าให้เขากินใช่ไหม แต่ว่าพี่ชายนี่ดันไปเอาอาหารหมูขาวอาหารหมูฟาร์มมาให้กินปรากฏว่าเป็นโรคเดียวกันเลยครับสุดท้ายก็ต้องไปเอายาไปเอาวัคซีนของหมูที่เป็น หมูบ้านนะฮะหมูฟาร์มเอามาให้กินสุดท้ายฉีดยาเกินขนาดฮะ ก็เห็น คิดเองเออเองนะฮะว่าตัวหนึ่งเขาให้ฉีด5 ซีซีแต่พี่ชายล่อไป10 ซีซีเห็นตัวมันใหญ่ฮะ <laughs> ตายขาเข็มเลย <laughs> เนี่ยครับนี่คือสภาพโอ้กล้วยฮะ เยอะฮะหัวโปงหัวปี ก็ใครที่พูดว่าทำไรนาส่วนผสมแล้วไม่อดไม่อยาก บ่อึดบ่อยากจริงๆครับนี่เป็นเรื่องจริง คือเฉพาะสวนกล้วยนี่ในสวนกล้วยเราจะปลูกอะไรแซมก็ได้นะฮะเฉพาะกล้วยอย่างเดียวนี่คุณมีปัญญาทำเมนูหลากหลายนะครับ ของหวานก็ได้ของคาวก็ได้ฮะอันนี้ต้นส้มโอฮะ ลูกปูดิน <laughs> อันนี้ลูกส้มโอนะครับลูกส้มโอ นี่ก็ต้น น้อยนาฮะ ปักเขียบครับ ก็ที่บ้านก็เรียกกันทั้งสองภาษานะบ้านก็เป็นลาวเวียง มะเขียบบ้างน้อยนาบ้างครับนี่ครับน้อยนา กำลังสุกเลยครับ ดูก็ขนุนฮะ ไม่รู้ขนุนอะไรลูกกลมๆเล็กๆครับต้นเล็กนิดเดียวฮะ แต่ว่าโหลูกใหญ่ฮะลูกใหญ่มากเลยครับ มันก็จะสลับกับร่องสวนฮะร่องสวนนี่ก็ ภายในร่องสวนก็ผักบุ้งทั้งนั้นเลยนะครับผักบุ้งทั้งนั้นเลยฮะนี่ฮะ นี่คือความยั่งยืนของไรนาสวนผสมฮะ ส่วนนู่นครับลองผิดลองถูก เขาเรียกว่าต้นอินทผลัมครับ พอปลูกต้นอินทผลัมแล้ว นึกว่ามันจะให้ผลผลิตดี ที่ไหนได้ฮะ มันไม่ชอบน้ำครับมันไม่ชอบน้ำถ้าเป็นทะเลทรายแห้งแล้งมันไม่ว่าพอมาเป็นอย่างนี้มันมีต้นตัวผู้ด้วยต้นตัวเมียด้วยฮะ สรุปแล้วไม่โตเท่าที่ควรฮะ ผิดกับ เขาเรียกว่ามะพร้าวน้ำหอมฮะ มาปลูกทีหลังฮะเนี่ยฮะได้ขนาดนี้แล้วครับเนี่ยน้ำมะพร้าวน้ำหอม แสงอินทผลัมไปแล้ว <laughs> ใครไม่เป็นอย่าไปหาทำนะฮะคนที่เขาเป็นเขามีความรู้พื้นฐานหรือว่าเขาหา การศึกษามาบ้างนี่มันไม่มีปัญหาฮะอย่างเราชาวบ้านทั่วไปอย่างผมเนี่ย ผมก็ไม่รู้ต้นตัวผู้ตัวเมีย แต่มันก็ไม่เกินความพยายามนะถ้าจะพยายามอันนี้ก็ล่องสวนฮะ มีกล้วยมีล่องสวนครับ เดี๋ยวจะพาเดินลึกเข้าไปใน บนเนื้อที่อยู่ประมาณ5 ไร่ครับ5 ไร่นี่มีทุกอย่าง <laughs> มีทุกอย่างเลยฮะ มะพร้าวน้ำหอมก็กำลังจะให้ผลผลิตฮะนี่ฮะ มะพร้าวน้ำหอมนี่อยู่ประมาณปีที่3นี่ก็ล่องสวน นี่ก็เป็นร่องฮะร่องสวน เมื่อก่อนก็เป็นร่องเล็กๆฮะ ก็แค่ เขาเรียกอะไรร่องตื้นๆฮะแต่เวลาระหว่างที่เราทำสวนไป แล้วปรากฏว่าเวลามันเหลือฮะ เราก็เลยมีเวลาโกยเลนที่อยู่ในร่องสวนฮะเอาขึ้นมาโปะสองข้างฝั่งฮะก็ทำให้ร่องสวนลึกลงลึกลงลึกลงก็เลยกลายเป็น ร่องสวนที่สามารถที่จะระบายน้ำได้ฮะระบายน้ำดีฮะ นี่ก็จะปลูก มะม่วงฮะมะม่วงเป็นแถวแล้วมะม่วงโชคอนันต์ครับ มะม่วงโชคอนันต์เป็นมะม่วงที่มีลูกทั้งปีฮะ เราบ้าดูแลเราบ้าให้น้ำเขาก็บ้าให้ลูก <laughs> บ้าแตกช่อให้เหมือนกันครับ แต่ที่นี่มะม่วงโชคอนันต์ ราคาไม่ดีครับปีที่แล้วราคา2 บาทฮะโลละ2 บาทตลาดตายฮะ คือผลผลิตเรา ไม่มีราคาครับ ก็สรุปแล้วมะม่วงปีที่แล้ว โชคอนันต์เพราะว่า เขตสุโขทัยนี่ปลูกกันเยอะฮะ แล้วคนที่เป็นนักเลง อย่าเรียกนักเลงฮะคนที่เป็นเกษตรกรหากินกับมะม่วงโชคอนันต์จริงๆฮะเยอะฮะ ทางอุตรดิตถ์นี่น้อยครับน้อยรายฮะ ส่วนใหญ่อุตรดิตถ์นี่ขายแต่กิ่งพันธุ์อย่างเดียว <laughs> อุตรดิตถ์ขายกิ่งพันธุ์ไปให้สุโขทัยสุโขทัยเป็นคนปลูกครับ <laughs> แต่จริงๆคนสุโขทัยเขาก็เก่งเขาทำได้ทุกอย่างแต่บางช่วงฮะมันขาดตลาดเขาก็มารับฝั่งนี้ฮะ โอ้คนเกาะตอนกิ่งดีเขาให้กิ่ง ละ5 บาทนะครับเขาก็มาจ้างผมผมก็ไปตอนได้ไปช่วยเขาตอนอยู่ประมาณร้อยประมาณ120กว่ากิ่งได้ฮะ ก็ แต่ถ้าเราตอนแล้วไม่ติดใช่ไหม ตอนเรา ไม่ติดก็ ไม่ได้ฮะเขาให้ต้นละ5 บาทก็จริงอะแต่ถ้า มันของใครของมันฮะตอนเสร็จแล้ว เดี๋ยวดูผล <laughs> ผลดูผลว่าติดไม่ติดอีกทีนะ ถ้าไม่ติดหรือใช้ไม่ได้ก็ไม่ได้ตังค์ <laughs> ครับ <laughs> เดี๋ยวพาเดินต่อฮะเดินต่อฮะ นี่ครับก็พาเดินเข้าไปฮะลึกๆก็ยังจะมีอีกหลายอย่างโอ้โหนี่ครับ ช่วงนี้ หัวปีล้นตลาดครับ ที่จังหวัดอุตรดิตถ์นี่หัวปีล้นตลาดฮะ ก็เลย <laughs> หัวปีหมดเต็มไปหมดแล้วหัวปีฮะ นี่ครับผักบุ้งฮะ ไอผมก็ ธุระ เขาเรียกอะไรบุกตะลุยลุยฝ่าดงนู้นดงนี้ดงนั้นน่ะไม่ค่อยมาหาพี่ฮะอดอดอยากอยากก็ไม่ยอมบากหน้ามาหาเขานะฮะ คือมาทีไรเขาก็มีงานใช้เรื่อยนะฮะแต่อย่างว่าฮะเราก็มีโรคประจำตัวไม่ค่อยได้เข้ามา เพราะว่าพี่ชายนี่แกก็จะปลูกข้าวโพดเนี่ยสลับระหว่างต้นมะม่วงสองฝั่งสองแถวเนี่ยเสร็จแล้ว พอข้าวโพดได้ผลผลิตเขาก็เรียกมาหัก <laughs> ผมก็หนีงานบ้างมาบ้าง <laughs> ตามแต่สภาพร่างกายครับเพราะว่า แพ้บุ้งก็แพ้ไอ บางครั้งก็แพ้ ละอองหญ้าทั้งที่บางวันก็ ลุยหญ้าได้หอบฟางได้ฮะบางวันก็ จามเพราะฟางจามเพราะละอองหญ้าก็ไม่เข้าใจว่ามันเป็นโรคอะไรแต่รู้ว่า ถ้าอากาศเย็นเนี่ยผมนี่แทบจะหายใจไม่ออกเลยฮะ ต้องเอาน้ำอุ่นไว้จิบฮะช่วงที่อากาศเย็นมากๆฮะ ใครที่ มีโรคอย่างผม <laughs> ก็คอมเมนต์มาได้นะครับว่ามันโรคอะไร ผมเรียกตัวผมเองว่าภูมิแพ้ฮะเป็นไซนัสประเภทหนึ่ง แต่บางคนเขาจะเรียกว่าอะไรหรือว่า รู้มากกับผมก็ให้ความรู้ผมด้วย <laughs> ผมพาเดินต่อครับ นี่ก็เป็น มะพร้าวมาปลูกแซมฮะหลังจากที่ปลูกแล้วมันตายฮะ เขาก็เอามาแซมฮะ นี่ฮะอินทผลัมผมบอกให้ฟันทิ้งก็ไม่ฟันฮะ ยังจะเก็บเอาไว้แล้วดูมันแตกข้างๆอีกครับอินทผลัม สรุปแล้ว ต้นนี้ต้นตัวผู้ผมให้ฟันทิ้ง พี่แกก็ฟันนะแต่มันไม่ตายง่ายนะมันขึ้นมาอีกแล้วฮะ นี่คือ น้ำมะพร้าวน้ำหอมที่ปลูกเอามาปลูกแซม ฝั่งนู้นปลูกเป็นแถวเลยครับปลูกเป็นแถวเลยฮะ แล้วก็มีอินทผลัมต้นนี้นะครับต้นใหญ่ที่สุด <laughs> สรุปแล้วไม่รู้จะปลูกไปทำไมผมบอกให้ฟันทิ้งก็ไม่แกก็ไม่ฟันนะ ติดกันฮะติดกับป่านี่ก็จะมีป่าข้าวครับนี่ครับ ก็ไม่รู้ทำข้าวอะไรไว้นะเข้าท่าเข้าทางนี้ฮะนี่ครับ ข้าวสวย สลับกับทิวไผ่กิมซุงครับ ไผ่กิมซุงเป็นระยะเป็นแถวทิวแถวเลยฮะ ทางนู้นก็เห็นทางนี้มีสวนนะอยากมีบ้างฮะแต่ที่น้อยฮะเอามาทำสวนไม่พอก็เลยปลูกไผ่กิมซุงบน คันนาครับยาวแถวนึงฮะเอาโน่นนี่ก็เก็บกินไปเถอะนะ ก็ นี่คือที่ของพี่ชายฮะผมกำลังจะทำแบบนี้ในพื้นที่ของผมครับ แล้วก็ คือต้องรอให้ถึงระยะ ปีใหม่ก่อนเพราะว่า ทำไปก็ หลายอย่างฮะจังหวะเรื่องเงินเรื่องทองฮะ แล้วก็ ที่ทำงาน ว่า ลูกสาวเขาจะเรียกตัวช่วงปีใหม่ ถ้าได้ก็ดีฮะ ถ้าไม่ได้ก็มาช่วยกัน ทำงานในไร่ในสวนฮะ ไม่ใช่ว่า จะไล่ คนในครอบครัวไปหางานทำเพื่อเอาตัวรอดไม่ใช่อย่างนั้นแต่ว่า บางครั้ง ต้องไปหาประสบการณ์ข้างนอกก่อนฮะก่อนที่จะมา ดูแลเทือกสวนไร่นานี่ต้องมีอะไรติดหัวสมองบ้างนะฮะ ก็สอนกันอย่างนี้นะฮะสอนกันอย่างนี้ ไม่ได้สอนให้ ลักวิ่งชิงปล้นหรือว่ามัวไปเล่นบิตคอยอะไรอย่างนั้นนะฮะ นี่ไม่รู้ ขนุนพันธุ์อะไรฮะ รู้สึกว่าจะถูกหนอนเจาะ ต้องคอยดูฮะ ถ้าหนอนเจาะอย่างเงี้ยผิวเสียลูกเสียฮะโตมาอีกหน่อยมันก็จะ ไม่สวยไม่สวย มะม่วง นี่ขนุนนะนี่ขนุนอันนี้จะเป็นมะนาวมะนาว ร่องสวนทางท้ายๆสวนนี่จะส่วนใหญ่ น้ำมันจะติดน้ำจะซึมเข้ามาโดยไม่ต้องสูบครับโดยไม่ต้องสูบ บางต้นก็เริ่มให้ผลผลิตแล้วฮะสำหรับมะพร้าวน้ำหอมครับ เดี๋ยวพาเดินต่อครับพาเดินต่อ นี่คือดินนานะฮะโอ้นี่อินทผลัมอีกต้นละโอ้ยไม่รู้จะปลูกไว้ทำไมพ่อคุณเอ้ย ก็ไม่ว่ากันฮะ บางครั้งก็ลองผิดลองถูกเอาฮะ เราบอกเขาหมดทุกอย่างก็ไม่ได้เขาเป็นพี่เรานะ อะไรน้องก็มาบอกพี่เงี้ย นี่คือต้นหมากครับแม่ มีอยู่ต้นเนี้ยมีหลายต้นเหมือนกันโซนนี้มีแต่หมาก นี่ก็ต้นหมากครับ โหกล้วยฮะ <laughs> หัวปีเล็กนิดเดียว <laughs> หัวปีเล็กนิดเดียว นี่ฮะนี่ฮะนี่หัวปี <laughs> นี่เครือกล้วยอยู่ข้างบน <laughs> ฝั่งนู้นจะมีไผ่ฮะปลูกเป็นแถวเลยฮะ ไผ่กิมซุงครับ พาเดินต่อครับ ช่วงถึงช่วงเช้าๆ ในขณะที่พี่ชายเขารอรถเกี่ยวข้าวรอรถดูดข้าวอยู่ ผมก็เข้ามาในสวนเขา เข้ามาดูแอบดูผลไม้รากไม้กงกล้วยโอ้โหถ้าผม อยู่บ้านแกเนี่ยผมจะแปรรูปขายให้แกให้หมดเลย ทำกล้วยฉาบฮะได้เลยฮะ ตรงไหนก็กล้วยกล้วยกล้วยเต็มไปหมดโอ้โหกอไผ่เนี่ย ถ้าผมมีเครื่องย่อยกิ่งไม้หรือว่า ถ้าผมอยู่นะฮะผมจะไม่ปล่อยให้รกอย่างนี้ผมจะเอาไปย่อยย่อยย่อย ครับคนคิดก็คิดไปฮะแต่ไม่มีทุนทำฮะคนมีทุนทำก็ <laughs> ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ <laughs> แกก็ลุยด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 ุยไปของแกนะฮะ นี่คือความเป็น <laughs> เป็นคนไทยมันก็ดีอยู่อย่างฮะไม่ขัดคอกัน ถึงขัดคอกันก็อยู่ด้วยกันได้นะ <laughs> อันนี้ก็ล่องสวนปลายที่แล้วนะฮะปลายที่แล้ว ก็ถ้าไปทางนู้นก็จะติดนาฮะ ก็ไม่มีอะไรให้ดูฮะมันต้องเดินกลับเข้ามาในสวนฮะ อันนี้ผมวกกลับเข้ามาในสวนฮะอันนี้ก็จะเป็น ส่วนของ ต้นไผ่ฮะไผ่กิมซุงฮะแกปล่อยให้รกโอ้โหผมจะเข้าไปถึง <laughs> เป็นป่าเลยครับฮะเป็นป่าฮะ สลับกับต้นมะม่วงฮะแล้วก็มีต้นกล้วยแซมฮะ ซึ่งถ้าเข้าไปในป่า ป่าไผ่ช่วงนี้ก็ไม่รู้เพื่อนๆจะมองเห็นหรือเปล่านะฮะ ผมมองเห็นอยู่นะฮะแต่ว่าเพื่อนๆมองจากในกล้องนี่ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่าฮะ เดี๋ยวผมจะรีบออกแล้วกันฮะถ้ามันมืดนะครับถ้ามันมืด นี่ก็คือสภาพข้างในฮะ แกเอาใบไผ่มาคุมโคนไว้ฮะ แล้วก็เอาดินที่อยู่รอบๆมาโคน มาคุมไว้มาคุมไว้แล้วหลังจากนั้นก็สูบให้น้ำให้มาตามร่องฮะซึ่งตอนนี้ร่องมันแบนหมดแล้วฮะร่องไม่ลึกฮะเพราะว่ารากไผ่ ทำให้ดินนี่ <laughs> ไม่มีหลุมเลย <laughs> เดี๋ยวผมขอเดินโอ้จะลุยหนามเข้าไปได้ป่ะเนี่ย โอ้ พยายามผมว่าผมเดินอ้อมดีกว่า หรือไม่ก็เดินออกไปนี่ก็คือบรรยากาศภายในสวนไผ่ฮะซึ่ง ปลูกไว้เป็นแถวๆนะครับไผ่เนี่ย แต่ว่าตอนนี้ผมไม่สามารถที่จะผมค่อยๆซูมได้นะฮะแต่ผมไม่สามารถเข้าไปได้ครับเพราะว่า แสงไม่น่าพอนะฮะงั้นผมขอถอยออกก่อนดีกว่าครับ เดินออกนะครับเดินออกขอเดินอนุญาตเดินออก นี่ครับข้างนอกก็จะสว่างไสวฮะ แล้วก็จะเดินไปตามคันฮะนี่คือคัน คันที่เรา ยกร่องไว้สำหรับปลูกกล้วยนะครับ ก็คาดว่ากล้วยขึ้นโคนแล้ว ก็ อีกสักปีสองปีก็คงจะต้องได้ ขุดนะขุดมันขึ้นมา ให้หมดทุกต้นแล้วจากนั้นก็ขุดลงไปให้ลึกกว่าเดิมแล้วก็ฝังกบ <laughs> ในที่เก่าโอ้โหมีแมวบ้านนะ แมวบ้านแต่ว่ามาอยู่ในป่านานๆก็จะเป็นแมว <laughs> แมวป่าแมวโพง นี่คือไผ่ที่เก็บผลผลิตขายได้ทั้งปีนะครับ คือถ้าข้างๆเขาสูบน้ำเนี่ย สูบน้ำใส่นาเนี่ย มันก็จะไหล เยิ้มเข้ามาพอเยิ้มเข้ามามันก็ไหลเข้ามาในสวนผสมของเราฮะ นี่ก็คือ ส่วนหนึ่งฮะส่วนหนึ่งในร่องสวนนะ ซึ่งมีน้ำตลอดเพราะว่าข้างๆเขาทำนาปังครับ ทำนาปัง ขอเดินต่อเนาะ เดี๋ยวหลังจากเลิกทำคลิปแล้วก็ว่าจะมาหาเก็บผักบุ้งไปสักหอบ เพราะว่าตอนนี้กินแต่ฟักทองจนไม่ไหวฮะเหลืองไปหมดแล้ว เพราะว่าฟักทอง ปีนี้ก็ตลาด ที่นี่ไม่ค่อยนั่นไม่ค่อยบูมเท่าไหร่ ส่วนใหญ่ลูกใหญ่ได้ขายส่วนลูกเล็กก็กินกันเองอะ นู่นก็คือมะม่วงมะพร้าวน้ำหอม มีปลูกหลายรอบหลายครั้งนะฮะมะพร้าวน้ำหอม อันนี้ไม่น่าจะใช่มะพร้าวน้ำหอมนะ เพราะว่ามันมีหลายสายพันธุ์ตอนแรก ปลูกสเปะสปาครับปลูกสเปะสปามาตอนหลังพอเราเริ่มที่จะผลผลิตอะไรที่จะทำตลาดได้ผมก็พยายามบอกให้แกทำแต่ตัวนั้นนะ กล้วยก็เยอะเยอะ โอ้มีจอกด้วยครับ มีจอกแต่แหนไม่มีมีแต่จอกฮะ นี่คือใบจอกฮะต้นจอก เนี่ยครับคือสภาพไร่นาส่วนผสม นาก็มีนะฮะนาก็มีติดจาก มันจะมีถนนสาธารณะถนนปูน ผ่ากลางที่นะฮะฝั่งนู้นจะเป็นนาฮะส่วนฝั่งนี้จะเป็นสวนครับ สวนก็อย่างว่านะฮะมันไม่ได้ปลูกแค่ของอย่างเดียวฮะ มีกล้วยฮะมีมะพร้าวครับ มะละกอมะม่วงครับ แล้วก็มีมะนาวมีขนุนครับ มีชมพู่มีละมุดนะ แล้วก็มีที่กินไม่ได้อินทผลัมนะฮะไม่มี เม็ดนะ แล้วก็มะพร้าวบางต้นก็ทยอยเก็บผลผลิตไปขายได้อย่างต้นนี้ฮะ ก็ บางทีงานกฐินงานผ้าป่า ไม่มีเงินทำบุญก็เอาไป บริจาคได้ฮะนี่ก็คือ ที่เขาคิดเขาทำกันฮะ นี่คือหัวปีฮะ ตรงไหนก็มีแต่หัวปีเต็มไปหมดฮะ มันน่าจะมีเมนูทำหัวปี <laughs> ทำทอดมันหัวปีนี่นะ นี่ก็กล้วยครับ กล้วยน้ำว้าธรรมดาเราเนี่ย ลูกใหญ่เลยครับ ขยายมากก็ไม่ค่อยจะชัดอีกโอ้ยเนาะ นี่นะครับ โอ้โหนี่ ต้นแค่นี้มีลูกเบ้อเร่อเลยครับ ขนุนครับขนุนอันนี้ร่องสวนนะมีผักบุ้งเต็มไปหมดเลยฮะ ไม่มีการฉีดยาฆ่าหญ้านะฮะ ยาฆ่าหญ้าฉีดแต่ตอนเฉพาะตอนช่วงแรกๆฮะ ตอนหลังๆนี่พี่แกเอาไม่ไหวแล้วแกก็ไม่ฉีดแล้วพวกกล้วยพวกผลไม้รากไม้พอมันคุมดินได้แล้วไม่จำเป็นฮะ แต่ที่แกใช้นี่แกจะใช้ในร่อง ระหว่างร่องมะม่วงอะแกยังใช้อยู่ครับยังใช้อยู่ฮะนี่ก็ต้นเตี้ยฮะ คือผมกับ มะพร้าวต้นนี้นะลูกมะพร้าว ลูกนี้นะครับเนี่ยลูกเนี้ย มีความสูงเท่ากับหัวผม <laughs> สูงเท่ากันเลยครับ <laughs> เนี่ย เท่ากับผมเลย <laughs> นี่ฮะนี่ก็คือสภาพ ร่องกลางระหว่างต้นมะม่วงนะครับ มะม่วงก็ส่วนใหญ่ก็ ไม่ได้ขายนะที่ผมเห็นอยู่แต่ว่าได้กินครับได้กินไม่อดไม่อยากฮะ ก็ถ้าจะขายนี่ น่าจะมีวิธีทำให้ ได้ผลผลิตที่ลูกมันสม่ำเสมอกว่านี้นะฮะ ซึ่ง เขาก็เก่งทางด้านนามากกว่า พืชสวนเนาะ ก็ไม่ว่ากันฮะเพราะว่าพี่ชายเขาก็ทั้งชีวิตก็ทำแต่สวนทำแต่นาฮะไอ้เรื่องสวนก็อย่างเงี้ยแหละฮะขนาดทำทิ้งๆขว้างๆก็ยังโห มีให้กรอบให้กินได้ไม่รู้จบครับนี่คือไร่นาสวนผสมฮะ ก็นี่แหละครับสิ่งที่ เป็นพี่เลี้ยง เวลาผมอดผมอยากผมเข้ามาที่นี่ประจำนะฮะ เข้ามาบางทีเจ้าของไม่อยู่ครับพี่ชายไม่อยู่ก็ ขอเขาไปกินบ้าง <laughs> ผมก็บอกว่า บอก พี่ขอกล้วยกินบ้างเด้อแล้วผมก็พูดเองนะครับว่า ครับก็จบ <laughs> ก็ตัวเขาไม่อยู่นะ <laughs> พูดเอง อนุญาตเองเลย <laughs> เนี่ยฮะพาเดินมาเกือบสุดแล้วนะฮะใช้เวลาในการทำคลิปก็พอสมควร นี่คือการเรียนรู้ฮะหนึ่งต้นจะเอาหลายๆกิ่งหลายๆพันนะนี่ฮะพี่แกพยายามทำอยู่ฮะว่าหนึ่งต้นจะเอาสัก5,000ว่างั้น <laughs> เอาไม่ว่ากันฮะแกไปเอากิ่งพันธุ์มะม่วงอื่นฮะเอามาใส่ต่อมะม่วงต้นนี้ฮะเพื่อที่จะอนุติดเลยนะฮะ เพื่อที่อยากจะรู้ว่าแล้วมันจะเป็นยังไงล่ะแล้วมันจะยังไงล่ะอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้แกเอาร่องกลางระหว่างต้นมะม่วงเนี่ยมาปลูกมะพร้าวแซมอะ คาดว่าแกคงจะมีความคิดใหม่ๆซึ่ง <laughs> ผมก็เดาไม่ถูกเลย <laughs> ไม่ว่ากันฮะ โหถ้าน้ำถึงแล้วเนี่ยมะพร้าวลูกนี้มะพร้าวต้นนี้นี่ แหมดูสิลูกมัน เล็กกระติดเดียวนะฮะ แต่มีน้ำนะ มีน้ำครับลูก เนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาไป ลองผ่ากินครับ พี่แกจะให้ไม่ให้ไม่รู้ครับป้นเอาเลยครับ นี่แหละครับ ความยั่งยืนของ คนไทยเมืองไทยฮะ แต่สิ่งเหล่านี้ฮะตามหลักฮะถ้าเรามีภูมิรู้หรือว่ามหาลัยต่างๆมันเอาจริงเอาจังนะฮะ ให้ เผยแพร่ความรู้ทางวิชาการเกี่ยวกับการเพาะปลูกเกี่ยวกับการใช้ปุ๋ยใช้ยาเกี่ยวกับการปฏิบัติ ปฏิบัติพืชทุกอย่างมันมีสูตรสำเร็จอยู่ คือความรู้ต่างๆนะถ้าพวกกรมวิชาการเกษตรหรือว่า นักศึกษาหรือว่า นักวิชาการเอาไปตีแผ่กันมากๆนะ คนที่เป็นเจ้าของร้านยาร้านปุ๋ยร้านเคมีภัณฑ์มันจะไปต่อไม่ได้เพราะว่ามันเคยก่อนหน้านี้ฮะ มันเคยเป็นผู้รู้ถามอะไรกูรู้เหมือนอับดุลนะฮะรู้ไปหมดฮะแต่ถ้าคนพวกนี้ถูกแย่งซีนจากนักวิชาการหรือจากนักศึกษาที่จบจากมหาลัยเกษตรต่างๆฮะ มันก็จะทำให้พวกมันหมดค่าหมดราคาเพราะฉะนั้น ส่วนหนึ่งที่จบไปเป็นนักเรียนนักศึกษา ก็คือคนของเขาฮะคือเขาเลี้ยงไว้เหมือนหมาเหมือนแมวเนี่ย เขาให้กินเสร็จแล้วก็บอกว่าไม่ให้ไปให้ความรู้ไม่ให้บอกต่อ มันก็จบฮะ ความจริงมันก็เป็นอย่างนี้ฮะ เวลาใครเอาความจริงอย่างเงี้ยมาพูดอย่างที่ผมพูดเงี้ยสุดท้ายผมก็เป็นหมา ลุมด่าเอ้ยไอ้ขี้คอกไอ้บ้านนอกมึงคิดอย่างนั้นมึงคิดอย่างนี้ ไอ้จอกไอ้จอก <laughs> เป็นอย่างนั้นจริงๆเป็นอย่างนั้นจริงๆอันนี้ก็เดินวนมาจนถึงบ้านอีกกลับมาวกเข้ามาถึงตัวบ้านแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมพาไปดู บวบไม่มีเหลี่ยมฮะ <laughs> มันเป็นบวบอะไรกันนะเนี่ยฮะนี่คือบวบนะครับ บวบไม่มีเหลี่ยมฮะ มันมีมานานแล้วนะฮะแต่ว่า แถวบ้านนี่มันนานๆจะมีคนปลูกสักทีอะมันไม่มีเหลี่ยมเลยนะกลมเกลี้ยงเลย <laughs> มันไม่ได้เป็นลูกเดียวเป็นทุกลูกอะนู่นกระชัยอันนั้นลูกที่สองอันนั้นลูกที่สามอะ เนี่ยฮะ <laughs> แหมเข้าใจไม่แอบปลูกเอาไว้ให้ปลูกเขาเรียกบวบพิเศษหรือเปล่าเนี่ย <laughs> บวบไร้เหลี่ยม บวบเกี้ยงเหรอบวบกลมฮะเนี่ยบวบเกี้ยงบวบกลม <laughs> คือแก อยู่คนเดียวนะ เพราะฉะนั้น แกก็เลยไม่มีแม่บ้านทำให้ ถ้ามีแม่บ้านมาทำโอ้โห มะเขือเจี๊ยบ ต้นกระเจี๊ยบแกปล่อยยาวเย้ยเลยเนี่ยฮะ เนี่ยเอาไปปลูกฮะกินโอ้เด็ดเลย เดี๋ยวผมจะมาเอามาเด็ดไปทำพันธุ์ฮะนี่คือมะเขือยาวมะเขือเจี๊ยบที่บ้านเรียกมะเขือเจี๊ยบ มะเขือลื่นเขาว่ากันอย่างนั้นเขาเรียกกันอย่างนั้น อันนี้ก็กล้วยนะฮะ กล้วยดีเกก็ปลูกเพกาฮะผักบางคนก็เรียกลิ้นฟ้า ก็ว่ากันไป ตามพื้นที่เฉพาะที่นู่นมะขามกระดานครับ นู่นมะม่วงเขียวไข่กาครับ ข้างหน้าที่จะติดถนนนี่เดินไปนี่มีแต่ป่ามะม่วงฮะ ช่วงนี้ ป่ามะม่วงต้น เขาเรียกว่า ต้นมันแดงเนี่ยเถามันแดง แถวบ้านเรียกมันหางหมานะฮะ มันแดงเนี่ยมันเหี่ยวมันแห้งแล้วใบมัน แห้งแล้วมันกรอบฮะ แล้วเวลาเราผ่านใต้ต้น มะม่วงเนี่ยมันจะเป็นละออง ก็ไม่อยากมุดต้นมะม่วงนะช่วงนี้ไม่งั้น เดี๋ยวจะคันนะวันนี้จะไม่ได้งานนะ ถ้าลมพิษขึ้นมาอะไรจบเลยผมเนี่ย <laughs> ครับวันนี้ก็ขอลาไป เดี๋ยวขอทิ้งวิวสวยๆนี่ก็คือสระฮะ สระข้างๆร่องสวนไร่นาสวนผสมมีทุกอย่างที่เราอยากกินฮะแล้วก็เราอยากจะกินอะไรก็กินได้ทุกอย่างที่เรา ที่มีอยู่ในสวนฮะโอเคครับสวัสดีครับ